ยินดีต้อนรับสู่ BikerRevolution วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสตำนานแห่งความเร็วที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้ กับสุดยอดซูเปอร์ไบค์ระดับโลกอย่าง 2025 Suzuki Hayabusa รถที่ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นผลงานชิ้นเอกของเทคโนโลยีและวิศวกรรมญี่ปุ่นในศตวรรษใหม่ ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกฮายาบุสะก็ได้กลายเป็นชื่อที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคนรักความเร็วทั่วโลก และในเวอร์ชันปี 2025 นี้ซูซูกิได้ยกระดับความสมบูรณ์แบบไปอีกขั้น ด้วยดีไซน์ที่ลื่นไหลดุดันแต่ยังคงเอกลักษณ์ของฮายาบุสะเอาไว้อย่างครบถ้วน หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 1,340 ซีซีที่ถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในด้านแรงม้าและแรงบิดพร้อมระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Intelligent Ride System SIRS Quick Shift System และ Launch Control ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปลดปล่อยพลังได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย การออกแบบภายนอกยังคงรักษาความสปอร์ตแบบอากาศพลศาสตร์ ด้วยไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น และเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่หัวจรดท้ายทำให้ฮายาบุสะดูดุดันแต่ยังคงความหรูหราในเวลาเดียวกัน ในส่วนของระบบกันสะเทือนและเบรกซูซูกิใช้โช้คหน้า KYB Fully Adjustable และเบรก Brembo Stylema ที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำและมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง บวกกับระบบ ABS แบบ Cornering ที่ช่วยรักษาการทรงตัวในทุกโค้งได้อย่างมั่นใจ แผงหน้าปัดของฮายาบุสะรุ่นใหม่นี้เป็นแบบ TFT Display ผสมอนาล็อกสุดคลาสสิกแสดงผลครบทุกข้อมูลการขับขี่ และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Suzuki MySpin เพื่อดูแผนที่เพลงหรือข้อความได้ในขณะขับขี่ ซูซูกิยังให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ขับขี่เช่นเดิม ด้วยตำแหน่งแฮนด์และเบาะที่ถูกออกแบบใหม่ ให้เหมาะกับทั้งการขับทางไกลและการเร่งความเร็วแบบเต็มพลังในสนาม สำหรับความเร็วสูงสุดนั้นฮายาบุสะ 2025 ยังสามารถแตะได้เกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ทำให้หลายค่ายต้องยอมรับในสมรรถนะของซูซูกิอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ฮายาบุสะ 2025 ไม่ใช่เพียงแค่ รถจักรยานยนต์ แต่คือสัญลักษณ์ของความฝันและพลังแห่งความมุ่งมั่นสำหรับคนที่รักความเร็วและต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกการขับขี่ นี่คือ 2025 Suzuki Hayabusa ตำนานที่ยังไม่สิ้นสุด และนี่คือเสียงจากเรา BikerRevolution แหล่งรวมของคนรักมอเตอร์ไซค์ที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกแห่งความเร็วอย่างแท้จริง